สวัสดีจ้าเพื่อนๆจ๋าสวัสดีตอนเช้าๆจ้ะ พี่ตู่ก็มาถ่ายบรรยากาศตอนเช้าๆให้ดูนะจ๊ะ ดู ต้นไม้ก็ยัง โกนเหมือนเดิมแต่กำลังจะแตกแล้ว ใบอะ อากาศไม่ดีเลยวันนี้ อากาศไม่ดีจ้ะ แต่ดอกไม้กำลังออก ซากุระออกเยอะเลย เนี่ยมายืนบนบ้านพี่ตู่ได้ยังเห็นซากุระสีชมพูเห็นไหม เดี๋ยวขยายให้ดูใหญ่ๆหน่อย นู่นเห็นไหม ฝั่งขนู้นน่ะ สีขาวๆนู่น ยังอยู่ไกลอยู่โน่นโน่นโน่น เห็นไหมนู่น ต้นไม้บ้านพี่ตู่บัง เห็นไหม แต่ก็เสียงนกเสียงการ้อง ต้นไม้ไม่มีใบเลยเนี่ย แต่ก็ใกล้จะออกแล้ว อีก 2-3 อาทิตย์นี่เดี๋ยว ก็จะออกอีก จะเขียวชอุ่มแต่เดือนเมษามันเป็นเดือนพอดีเดือนวันเกิดพี่ตู่อะเดือนหน้า เดี๋ยวเขียวชอุ่มเลย แม่ถ่ายให้ดูจ้ะ แดดไม่มีวันนี้ แต่ก็ไม่หนาวหรอกตู่มันยืนอยู่ข้างนอก โอเคนะจ๊ะ คลิปนี้ก็ ถ่ายบรรยากาศให้ดูจ้า พี่ตู่สบายจังเลยนะ อยู่ชั้น3อพาร์ตเมนต์ ได้มองได้เห็น ดูนกดิ เห็นไหม นกเขาหันหน้ามามองอีกนะ ตอนนี้ก็นกกำลังออกไข่ แต่มันทำมาหาจกไข่อยู่เนี่ยนกเนี่ย จะมากินไข่นกอีกตัวนั้นนิสัยไม่ดี โอเคนะจ๊ะ คลิปนี้ก็บรรยากาศจ้า บ๊ายบาย